ผมมีปัญหาอย่างหนักเลยตอนนี้ใน ไลน์ เพราะว่าเยอะมากตอบตอบไม่ไหว <laughs> นะครับนี่ต้องซื้อไอเดียนาฬิกาซัมซุงมาเพื่อวัดความเครียดตัวเองเอ่อความเครียดผมเกินมาตรฐานทุกวันเลยนะ <laughs> ช่วงไหนที่คุยกับลูกค้าแล้วเครียดนะครับลูกค้าบางคนที่เสียสตังค์มาให้ผมอะต้องขออภัยจริงนะเพราะเพราะว่าบางทีเนี่ยเหมือนคุยไม่รู้เรื่องอะผมพอเข้าใจนะว่าลูกลูกค้าที่เป็นลูกหนี้เนี่ยที่จะมาให้ผม consult อะบางทีต้องต้องพยายามทำใจก่อนว่าเขาเรียกว่าทำใจนิ่งๆนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เขามาให้ผม consult ให้เนี่ยจะไปมีชิปฝังอยู่ในหัวแล้วว่าไอ้สิ่งที่คุณถามมาเนี่ยคุณจะต้องผิดคุณจะต้องเป็นแบบนั้นคุณจะต้องเป็นแบบนี้แต่สิ่งที่คุณถามผมมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าผมบอกว่ามันไม่ผิดมันแก้ด้วยได้ด้วยวิธีนี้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 อ่ะข้อหนึ่งสองสามสี่แต่เหมือนกับเสียตังค์มาให้ผมแล้วอ่ะ สามพันห้าร้อย แต่ไม่เอาความคิดเห็นผมอ่ะไปไปเขาเรียกว่าไงอ่ะเอาไป <laughs> ขัดเกลาความคิดที่ตัวเองเคยมีมาก่อนนะก็จะถามอยู่แต่ประโยคเดิมๆซ้ำๆเมื่อวานเมื่อวานผมดุลูกค้าไปคนหนึ่งแกวางหูไปเลย <laughs> เพราะว่าบอกเอ้ยพี่ก็มันไม่ผิดพี่จะให้มันผิดทำไมล่ะก็ผมบอกว่าไม่ผิดก็ยังจะคิดวนเวียนอยู่เรื่องเดิมๆต้องเขาเรียกว่าต้องตั้งสติให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ยถ้าอะไรผมไม่ชัวร์เนี่ยผมจะไม่ให้ความคิดเห็นอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ผมมั่นใจและผมแนะนำไปเชื่อผมอะครับอย่าไปคิดเรื่องซ้ำๆเดิมๆนะครับหยุดชำระสามเดือนแล้วเจ้าหนี้ให้ปรับโครงสร้างจะปรับดีหรือเข้าแซมดีคะเอ่อถ้าเข้าคลินิกแก้หนี้โดยแซมก็ดีกว่าแต่ว่ามันต้องค้างชำระเกินสี่เดือนนะใครที่จะเข้าคลินิกแก้หนี้ของแซมเนี่ยต้องมีอาการค้างชำระเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะฮะต้องดูด้วยนะครับว่าเป็นหนี้เจ้าหนี้ธนาคารอะไรนะครับไปเช็คกับแซมนะเจ้าธนาคารอะไรไม่เข้าบ้างนะเจ้าหนี้รายไหนไม่เข้าบ้างเช็คกับเขาดูนะครับคุณครีมตอนนี้หมู่บ้านโซนนิคมอุตสาหกรรมขายยากมากค่ะกู้ไม่ผ่านกันเยอะที่เพิ่งส่งไปไม่กี่ปีก็จะโดนยึดกันเยอะคุณครีมนี่เป็นโบรกเกอร์หรือเปล่าน้องก๊อฟสวัสดีค่ะพี่อู๋น้องก๊อฟนะคะตอนนี้ต้องขยันหาเงินมากๆลุยๆขายของสุดพลังอยากรีบปิดหนี้บ้านหนี้บัตรหนี้บ้านไม่ต้องรีบปิดหนี้บัตรอะไปปิดแต่ไม่ต้องไปปิดหรอกก็ใช้ไปนะน้องก๊อฟแต่ว่าหนี้บ้านไม่ต้องไปรีบปิดหรอกใจเย็นๆเดี๋ยวเครียดสบายๆคุณสวัยผ่อนสีฟ้ามาใกล้หมด สองจุดแปด ล้านเหลือ สี่แสนห้าหมื่น ปรับลดการจ่ายไม่ตอบรับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย หรือ หกพัน ต่อเดือนผ่อนมาแปดปีทำไงได้บ้างเฮ้ยคุณไปปรับงั้นกลายเป็นคุณปรับโครงสร้างหนี้นะคุณปรับงั้นไม่ได้นะ <laughs> คุณไปปรับอย่างนั้นไม่ได้นะกลายเป็นปรับโครงสร้างหนี้เลยนะครับประวัติเสียแล้วทำประวัติดีๆมาอยู่อ่ะกลายเป็นประวัติเสียขึ้นมาทันทีเลยนะการที่ไปลดค่างวดลงเนี่ยคือคือการปรับโครงสร้างหนี้อย่าไปทำนะครับอย่าไปทำถ้าเราผ่อน หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ไหวอ่ะเราเราเราผ่อนไปแต่ถ้าคุณไปปรับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย หรือ หกพัน เมื่อไหร่เนี่ยเป็นการปรับโครงสร้างหนี้ทันทีเลยนะครับในประวัติเครดิตบูโรคุณน่ะมันก็จะขึ้นว่าไอผ่อนกับสีฟ้าเนี่ยผมไม่แน่สีฟ้านี่คือธนาคารอะไรนะผ่อนชำระปกติแต่มีการปรับโครงสร้างหนี้กลายเป็นหนี้หนี้ไม่ดีแล้วคุณจะไปกู้อะไรไม่ได้นะประวัติกลายเป็นประวัติไม่ดีเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอย่าไปปรับครับถ้าแต่ถ้าคุณอยากปรับก็ปรับได้แต่ผมว่าแค่บอกว่ามันจะกลายเป็นการปรับโครงสร้างหนี้นะเพราะมีการเปลี่ยนเงื่อนไขในการผ่อนนะครับ แต่ถ้าขอลดดอกเบี้ยนี่ไม่ใช่ปรับโครงสร้างหนี้แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเงื่อนไขในการผ่อนนี่คือปรับโครงสร้างหนี้ ภรรยาเป็นหนี้แล้วโดนฟ้องจนสืบทรัพย์ผมหย่ากับภรรยาเจ้าหนี้จะยึดบัญชีธนาคารและบัญชีคริปโตหลังหย่าเอาง่ายๆเลยนะต่อให้ไม่หย่าเขาก็ไม่ยึดบัญชีธนาคารกับคริปโตพี่หรอก อืม ต่อให้ไม่หย่าเขาก็ไม่ยึด เพราะว่าพวกบัญชีเงินฝาก พอร์ตหุ้นหรือเงินเดือนเนี่ยนะครับเขาจะไม่ยึดเพราะมันไม่มันไม่ได้ถือเป็นทรัพย์สินนะ มันเป็นเงินนะคุณเข้าใจป่ะเป็นการเอาไว้ใช้เอาไว้ซื้อของยังชีพอะครับมันไม่ถือเป็นทรัพย์สิน นะถ้าตอบแบบเฉพาะคำถามเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจหรอกไม่ต้องหย่าก็ได้นะฮะแต่ถ้าจะหย่าก็หย่าไปแต่ไม่หย่าก็ไม่โดนยึดนะทั้งเงินทั้งคริปโตของพี่อ่ะ คุณรัสซิโก้คนเป็นหนี้นอนไม่หลับ <laughs> คนเป็นหนี้นอนหลับแต่ต้องเข้าใจคนอื่นเขาด้วยนะครับพี่ไม่ได้โทรมาตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ยนะอืมคนแม่งโทรมาตั้งแต่ตีห้า <laughs> หกโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยผมไปประสาทจะกิน สาม บี New Super บัตร เอ อี มาทวง สองพัน ที่คุยกันแล้วถึงหน้าบ้านในวันอาทิตย์ทั้งที่เรารับสายทุกครั้งผิดไหมครับ เขามาทวงไม่ผิดหรอก แต่ว่าถ้าเกิดเขามาแบบ เอ่อออกแนวแบบบุกรุกออกแนวแบบ ลุกล้ำก้ำเกินเราเกินไปหรือว่าโหวกเวกโวยวายหน้าบ้านเออมันเป็นหนี้ไม่ยอมจ่ายอะไรเงี้ยผิดนะแต่เขามาแบบแบบเงียบๆอ่ะคุยกับคุณแค่คนเดียวหน้าบ้านไปยืนคุยกันหน้าบ้านนี่ก็ไม่ผิดนะเขาก็มาได้นะครับยกเว้นว่าเขาแต่งตัวเลียนแบบเจ้าพนักงานเช่นแต่งตัวเลียนแบบตำรวจแต่งตัวเลียนแบบ อ่าอะไรให้เราไม่รู้สึกว่ามันมันเหมือนกับออกอาการแบบเลียนแบบข่มขู่อ่ะอันนั้นน่ะผิด นะผมมีที่บ้านผมอะมาทวงหนี้ผมสมัยก่อนแม่บอกมากันสามคนใส่ชุดกากีมาเลยอะไรเงี้ย เนี่ยแล้วเขาก็เอาจดหมายมาให้แกเออ ว่าอ่าไหนดูซิโทรกลับไป สวัสดีครับมาหาผมแล้วครับเห็นแม่บอกคุณบอกว่าเดี๋ยวจะเอาผมเข้าคุกเหรอครับคุณชื่อนี้นามสกุลนี้จริงหรือเปล่านามสกุลจริงหรือเปล่าเนี่ยพูดอย่างนี้จริงหรือเปล่าอัดเทปอยู่นะมึงยืนยันสิมึงพูดแบบนี้จริงหรือเปล่าอ่ามันก็บอกมึงเก่งนักใช่ไหมบอก กูก็ไม่รู้ว่ามึงใส่ชุดข้าราชการมาหรือมึงเป็นชุดเทศกิจจับหมาถ้ามึงจะจับหมามึงไปจับที่บ้านอื่นมึงจะแต่งชุดเลียนแบบเทศกิจทำไมไอ้ควาย <laughs> เอาวางหูแม่งไปเลยถ้าเขาไม่ได้มาแบบที่ผมเจอนะคุณก็เขาก็มีสิทธิ์ทำนะแต่ถ้าเกิดเขามาพูดแบบเดี๋ยวจะติดคุกอะไรอย่างงี้นะอันนี้ไปแจ้งความเลย ติดฟินิกอยู่สามหมื่นมีรถกระบะผ่อนไฟแนนซ์อยู่ค่ะและมีมอเตอร์ไซค์สองคันซื้อเงินสดแต่ในตอนนี้เอาเข้าไฟแนนซ์หมดแล้ว ไม่โดนหรอกครับต่อให้ต่อให้แม่เข้าไฟแนนซ์เขาก็ไม่ไปยึดหรอก อืมเขาไม่ไปยึดหรอกเพราะคนที่จะไปยึดเจ้าที่กรมบังคับคดีไม่ใช่เจ้าหนี้นะครับต้องไม่กังวลผมพูดไปหลายครั้งแล้วไอ้พวกรถแล้วเนี่ยไม่ยึดนะไม่ต้องกังวล มาตรการขายฝันโควิดขอเข้าพักพักทรัพย์นี้ได้กี่รายแต่ละนโยบายฟังแล้วเพลียทำได้สักอย่างก็นั่นแหละครับ <laughs> มาตรการเลอะเทอะ คุณสมชาย ทำไมเป็นหนี้ชอบโทษธนาคาร อืม ไม่เกี่ยวเลยนะ คือเขาไม่ได้โทษธนาคารนะ ผมอะต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยต้อง ต้องฟังผมดีๆนะ บางทีผมก็ไม่ได้ว่าโทษธนาคารนะ การเป็นหนี้เนี่ยต้องโทษตัวเอง เพราะตัวเองไปกู้เขานะ แล้วตอนกู้อ่ะก็คิดว่าใช้คืนเขาได้ แต่พอตอนหลังเนี่ย เอ่อ เราใช้คืนเขาไม่ได้นะ ไม่ได้ไปโทษธนาคารนะ วันนี้ยังไม่ได้พูดเลยโทษธนาคาร หรือว่าพี่ว่าผมหรือเปล่า หรือพี่ว่าใคร เออ ไม่ได้ว่าธนาคารเลยนะ ว่าแบงก์ชาตินะ <laughs> เออ ไม่ได้มีใครเขาว่าธนาคารหรอกครับพี่ อืม คุณมีทูเบนซ์ รัฐเขาบอกจะช่วยรวมหนี้ อู้ รวมอะไรเนี่ย <laughs> รวม รวมหนี้อ่ะ ใช้คำนี้ดีกว่า คลินิกแก้หนี้คือการรวมหนี้นะ อ่า แต่เขาไม่ได้เอาเงินไปปิดหนี้ให้ เขาเรียกเจ้าหนี้มารวมกัน แล้วสินทรัพย์สุขุมวิทหรือแซมเนี่ย เขาเป็นเจ้าภาพ อ่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะ ผมบอกเป็นโครงการที่ดีนะ ก็ถือว่าอันนี้ใช้ได้ เป็นโครงการที่ใช้ได้ คุณอภิชาติ สวัสดีครับ ฟังสดครั้งแรก แต่ฟังย้อนหลังหลายคลิปแล้วมีประโยชน์มากครับ ตรงกับจังหวะที่ต้องตัดสินใจพอดี อาจจะรบกวนใช้บริการในช่องทางที่จัดให้ครับ ขอบคุณครับ ครับผม ยินดีนะฮะ อ๋อ คุณอภิชาติเป็นสมาชิกพิเศษด้วย เดี๋ยวสมาชิกพิเศษรอ รอแบบจะมีคลิป คลิปพิเศษลงแบบรัวๆเลยนะฮะ ผมบอกเลยจะมีคลิปพิเศษลงแบบรัวๆให้ทุกท่านนะ ใครที่อยากเป็นสมาชิกพิเศษนะ ต้อง ต้องขอขายของก่อนนะ สมาชิกพิเศษเนี่ยจะได้ฟังคลิปที่เป็นคลิปวิธีการแก้หนี้แบบเจาะลึกรายธนาคาร ซึ่งเป็นคลิปที่ผมเอาเรื่องจริงของลูกค้าผมมาเล่าให้ฟังว่าธนาคารนี้ธุรกิจแบบนี้แก้หนี้ยังไงนะ มันจะเหมาะกับ เจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าช่วงหลังๆเดี๋ยวผมจะพยายามทำรายย่อยด้วยว่าตอนนี้อัปเดตว่าแต่ละธนาคารเขาแก้กันยังไงนะครับ และใครที่อยากจะแก้หนี้เรียกว่าอาจจะเรียกว่าเป็นคอร์สแก้หนี้ออนไลน์ก็ได้นะ เพราะว่าสมัครผ่าน YouTube นะฮะ แล้วก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ เดือนละ สามร้อย บาทนะครับ YouTube เป็นคนเก็บตังค์ไม่ใช่ผมนะ อ่า แต่เขามาแบ่งผมแหละ <laughs> นะ ถ้าเข้าไปเดือนแรก เอาแบบว่าดูให้จุใจไปเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่ากูเข้าใจแล้ว กูรู้เรื่องแล้ว เดือนที่สองก็ไม่ต้องสมัครแล้ว สมัครแค่เดือนเดียวก็เสียแค่สามร้อย คุ้ม ผมบอกเลย คุ้มกว่าไปซื้อหนังสืออ่าน มีแต่น้ำ <laughs> เนี่ยสมาชิกพิเศษผมอย่างพี่อภิชาติเนี่ย คุณมาร์ค ดอกเบี้ยแพงมหาโหด โอ้ย เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่แพงหรอกพี่ <laughs> ปกตินะผมว่า เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ คุณณัฐพงศ์ รบกวนสอบถามครับ ปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้วผ่อนไม่ไหวจะเข้าแซมได้ไหมครับ แล้วต้องรอเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เอ่อ ปรับโครงสร้างหนี้แล้วเนี่ยผมแน่ไม่ ไม่มั่นใจนะ แต่เข้าใจว่าน่าจะเข้าโครงการไม่ได้นะ เออ คุณลองไปเช็คครับแซมอีกรอบหนึ่งนะฮะ อ่า หรือว่าคือถ้าปรับโครงสร้างนี้แล้วเข้าไม่ได้ หรือว่าต้องรอเสียอีกรอบหนึ่งหลังจากปรับโครงสร้างถึงจะเข้าได้เปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ ลองเช็คกับแซมดูนะ <laughs> อันนี้ไม่ไม่ชัวร์ไม่ตอบนะเพราะเงื่อนไขของเขาไม่ใช่เงื่อนไขของผมไงผมไม่รู้ไงทีนี้ต้องบอกว่าตอนหลังๆช่วงหลังๆเนี่ยแซมเนี่ยเป็นอะไรที่เจ้าหน้าที่อ่ะมันคงเป็นอาการเดียวกับผมอ่ะมีคนหลายคนที่โทรเข้าไปแล้วบอกว่าพูดไม่ดีเลยเนี่ยถามอะไรก็บอกแบบปัดๆไปวันๆเลยแต่ผมไม่ได้เป็นแบบนั้นนะผมพยายามตอบทุกคนนะแต่ผมเข้าใจอ่ะเจ้าหน้าที่มันคงประสาทกินเหมือนกัน <laughs> มีแต่คนเป็นหนี้โทรหามันทั้งวันทั้งคืนเนี่ยมันบอกว่าไม่ต้องมาเข้าหรอกแซมอ่ะนะไม่ได้แน่ใจนะว่าเจ้าหนี้เขาจะเข้าร่วมทุกคนหรือเปล่านะคุณไปเจรจาเองดีกว่านี่มีมีเจ้าหน้าที่แซมบางคนพูดแบบนี้นะลูกค้าผมโทรมาเล่าให้ฟังผมว่ามันคงเครียดอ่ะแล้วมันคงเหนื่อยอ่ะ <laughs> คนคงโทรเข้าไปเยอะอ่ะไม่มีหรอกครับแซมอ่ะถ้าเกิดจะเข้าเข้าได้เข้าได้ก็ดีแต่เจ้าหน้าที่แซมมันคงมันตอบมันตอบว่าไปเจรจาเองดีกว่าไม่ต้องมาเข้าหรอกแซมอ่ะเออก็มีนะบางคนพูดแบบนี้จริงๆลูกค้าเล่าให้ฟังหลายคนแล้วนะเขาคงเหนื่อยอ่ะเจ้าหน้าที่เขาคงเหนื่อยเขาสงสารเขาเหมือนกันนะพอรู้ว่าพอรู้ความรู้สึกว่าเป็นยังไงคุณสัญชัยเป็นหนี้เครียดมากครับคิดแบบไหนดีคิดแบบไหนดีคืออย่างนี้เขาบอกว่าเป็นหนี้เครียดมากครับคิดแบบไหนดีต้องถามว่าแล้วก่อนจะกู้เขาอะไม่รู้เหรอครับ <laughs> ไม่รู้เหรอครับว่าเราต้องผ่อนคืนเขาเท่าไหร่ก่อนที่คุณจะกู้กู้เขาคุณต้องรู้อยู่แล้วนี่ว่าคุณจะผ่อนคืนเขาเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องผ่อนคืนเขาเท่าไหร่ตั้งแต่แรกอะมันก็ไม่ควรจะเครียดนะเพราะมันก็จะรู้ตั้งแต่แรกแล้วไงว่าอ๋อคุณต้องผ่อนคืนเขาเท่านี้อืมเพราะนั้นก็ไม่ควรจะเครียดนะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะตอบแบบไหนคิดแบบไหนดีก็คิดแบบนี้แหละครับก็เรารู้ตั้งแต่แรกแล้วนี่อืมมันเป็นสิ่งที่เรารู้ตั้งแต่แรกแล้วอ่ะมันก็ไม่ควรเครียดอ่ะแต่ก็อาจจะเข้าใจได้ว่าแต่ละคนเนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยเอ่อเงื่อนไขเอ่อรายได้มันไม่เหมือนเดิมนะก็เข้าใจก็ค่อยๆพยายามแก้ไปนะครับคุณยานากะสวัสดีค่ะบ้านถูกขายทอดตลาดแล้วมีคนซื้อไปแต่เขายังไม่ปิดติดต่อธนาคารแล้วธนาคารแจ้งว่ารอคนซื้อดำเนินการเราไม่มีสิทธิ์ทำอะไรแต่มันเป็นทรัพย์ติดจำนองเราอะไรได้บ้างคะถ้ามันซื้อแบบติดจำนองไปอ่ะมันก็มีสิทธิ์ให้คุณออกนะคือถ้าเกิดซื้อแบบติดจำนองไปเนี่ยเขาจะต้องไปจ่ายหนี้แทนคุณกับธนาคารเดิมซึ่งผมไม่เข้าใจธนาคารเดิมคุณทำไมไม่ไปคัดค้านการขายวะคือผมว่านะกรมบังคับคดีน่าจะยกเลิกไอ้การซื้อแบบติดจำนองนะมันมันสร้างความเสียหายให้กับลูกหนี้แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับธนาคารผู้รับจำนองด้วยนะแล้วมันเป็นประโยชน์เครื่องมือให้กับไอ้พวกนิสัยไม่ดีอ่ะไปซื้อแบบติดจำนองอ่ะนะแต่ว่ายังไม่อธิบายตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวหลายคนไม่เข้าใจมันต้องอธิบายยาวเอาเป็นว่าเราก็ลองดูเขากันแล้วกันนะครับว่าเขาจะมาไงกับเรานะอืมคือส้มใสนะส้มใสแจ้งว่าจะเข้าแซมอีออนบอกเขาลดดอกเบี้ยให้แต่เข้าแซมคิดดอกเบี้ยทั้งหมดไม่จริงฮะการที่เราจะเข้าแซมได้ดอกเบี้ยที่เราไม่ได้จ่ายมาระหว่างทางหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยถ้าเข้าแซมได้เนี่ยแล้วเราผ่อนชำระตามเงื่อนไขคลินิกแก้หนี้ได้เขาจะลดดอกเบี้ยให้ทั้งหมดนะครับไม่จริงนะฮะมันโกหกอืม คุณสโลตี้เนอร์ซิ่งไม่อยากให้เจ้าหนี้โทรไปที่ทำงานเก่าทำไงครับโอ้ยแล้วคุณจะไปห้ามเขาได้ยังไงล่ะครับคุณห้ามอะไรไม่ได้หรอกครับคุณจะเป็นไปได้ไงไปห้ามเขาอะมันก็เรื่องของเขาอะปล่อยเขาไปเถอะโทรไปก็ทั้งนั้นแหละไปกลัวอะไรคุณกาญจนาปรับโครงสร้างหนี้แล้วควรปรับอีกจะดีหรือเปล่าคะเพราะตอนนี้ส่งไม่ไหวค่ะปรับโครงสร้างหนี้แล้วควรจะปรับอีกดีหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับตัวเราปรับโครงสร้างหนี้มันปรับได้เรื่อยๆมันขึ้นอยู่กับเจ้าหนี้มันจะให้คุณปรับหรือเปล่านะสูงสุดที่ผมเคยทำให้ลูกค้าเจ็ดครั้ง เจ็ดแปดครั้งอะทำได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าทำได้ทุกรายนะฮะแต่ที่ทำได้ เจ็ดแปด ครั้ง สามสี่ ครั้งนี่คือเป็นเรื่องปกติอืมก็ปรับไปฮะถ้าเราจ่ายไม่ไหวเราก็ต้องปรับสวัสดีค่ะดูคลิปย้อนหลังหลายคลิปมีแนวทางดีๆแต่ตอนนี้มีหนี้หลายทางตั้งสติแล้วยังเจรจาไม่ได้เลยค่ะนอกระบบน่ากลัวที่สุดนอกระบบอ่ะก็หยุดจ่ายเพราะว่าอะไรวะพอหยุดจ่ายอ่ะคุณต้องคุณต้องสู้มันอ่ะเพราะว่าเจ้าหนี้นอกระบบอ่ะมันไม่กล้าฟ้องเพราะดอกเบี้ยมันผิดกฎหมายคุณเล่นมันได้นะช่อเขาเรียกว่านะฟอกเงินคดีฟอกเงินได้นะครับไปร้องปปงไปร้องกองกองปราบได้นะเข้าข่ายฟอกเงินนะพวกนอกระบบอ่ะก็หยุดจ่ายครับคุณยังฟิตฟังแล้วสบายใจขึ้นมีแนวทางเพิ่งเข้ามาไลฟ์แรกแต่ติดตามครับเป็นประโยชน์มากฝากข้อความทางไลน์แล้วครับโอ้งั้นรอนิดนึงนะ <laughs> หลายวันกว่าจะตอบ <laughs> คุณนางเอกอกหักคนเป็นหนี้ไม่เคยโทษธนาคารนะคะไม่เคยโทษใครทั้งนั้นแต่เราทำตัวเราเองทั้งนั้นทุกวันนี้ได้แต่เศร้าและโทษตัวเองไม่ตายหาตายโหง <laughs> โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ยขนาดนั้นเลยค่อยๆแก้ฮะผมไปฟังคลิปผมสิผมอะเออเป็นหนี้เยอะแล้วผมก็ยังรอดมาได้เลยค่อยๆแก้นะอย่าไปอย่าไปตัดพ้อต่อว่าตัวเองขนาดนั้นโอเคไปละนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยแล้วกันทั้งทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับไปแล้วฮะสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ